สาทคุยกับแพทย์
หมอรู้ป่ะทำไมกบถึงบินได้
ไม่รู้ ยอม
ก็กบมันกินยาวิเศษไง แล้วหมอรู้ป่ะทำไมงูถึงบินได้
มันก็คงกินยาวิเศษละมั้ง
ผิดครับ งูมันกินกบเลยบินได้ แล้วหมอว่านกอินทรีบินได้เพราะอะไร
โถ่ไอ้บ้าเอ้ย ก็มันกินงูเข้าไปนั่นแหละมั้ง
หมอนั่นแหละบ้า นกอินทรีมันบินได้อยู่แล้ว กินไก่มันก็บินได้
โอ้ยมันสวบต้องสวบสักทีนะมึงดูแล้วเนี่ย คนไข้โรคประสาทคุยกับแพทย์
หมอรู้ป่ะทำไมกบถึงบินได้
ไม่รู้ ยอม
ก็กบมันกินยาวิเศษไง แล้วหมอรู้ป่ะทำไมงูถึงบินได้
มันก็คงกินยาวิเศษละมั้ง
ผิดครับ งูมันกินกบเลยบินได้ แล้วหมอว่านกอินทรีบินได้เพราะอะไร
โถ่ไอ้บ้าเอ้ย ก็มันกินงูเข้าไปนั่นแหละมั้ง
หมอนั่นแหละบ้า นกอินทรีมันบินได้อยู่แล้ว กินไก่มันก็บินได้
โอ้ยมันสวบต้องสวบสักทีนะมึงดูแล้วเนี่ย คนไข้โรคประสาทคุยกับแพทย์